ค่ะพี่เอาก่อนเลยค่ะ เป็นไงบ้างวันนี้นางงามแล้วก็แขกที่มาร่วมการกันชอบอาหารนี้มากเลย ต้องบอกว่าเป็นการยกระดับมาสู่ chef's table ของอาหารอีสาน ให้ความขอบคุณ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ก็พี่แอ๋ววันนี้นะคะ ดรวัชรีปรัชญานุสรณ์ค่ะ วันนี้รู้สึกว่าภาคภูมิใจแล้วก็ต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะเมื่อกี้เนี่ยจากการสัมภาษณ์แต่ละโต๊ะแต่ละท่านนั้น ได้รับคำชมที่รู้สึกว่าถ้าลอยได้เนี่ยคงติดฝ้าเพดานไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่อยากจะรู้ว่าอร่อยตามที่ทุกท่านชื่นชมมาเนี่ยจริงหรือเปล่านะคะ ต้องมาลองด้วยตัวเองมาที่เฮือนภูคำที่เขาใหญ่นะคะ จะได้รู้ว่าอาหาร Amazing หรือรสชาตินั้นอร่อยตามที่ทุกๆคนเนี่ยชื่นชมจริงหรือเปล่านะคะ วันนี้เฮือนภูคำเปิดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะมาในลักษณะของการเป็นครอบครัว เป็นพาเพื่อนฝูงมา หรือว่ามาสองท่านนะคะ คู่รักมาอยากจะมาชิมลิ้มรสอาหารที่มีอัตลักษณ์ของถิ่นของทางสามมรดกโลกนั้น วันนี้ก็ขอเรียนเชิญนะคะ แล้วก็ภูมิใจขอบคุณทุกคนค่ะ
ค่ะ พี่หมอกี้ชอบอะไรที่สุดครับคุณ
เอ่อชอบตัวอะไรนะคะ น้ำพริกไข่ปูอะค่ะ ต้องบอกว่าใช้คำว่า amazing amazing โคราช amazing เฮือนภูคำจริง ๆ เลยค่ะ เรียกว่าสามารถที่จะยกระดับนะคะ เป็น Chef's Table นะคะ ที่จะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยได้จริงๆ แล้วก็ทั้งๆที่เรียกว่าคนไทยเนี่ยได้ทดลองเองเนี่ยยังรู้สึกประทับใจเลย แล้วถ้าเมนูนี้นะคะ ได้ถูกโปรโมทนะคะ แล้วก็ไปถึงต่างชาติเนี่ยรับรองว่าเขาจะยิ่งประทับใจแล้วก็ชอบมาประเทศไทยแน่นอนค่ะ
อ่ะพี่มีนาชอบเมนูอะไรที่สุด
เมนูไก่ตุ๋นค่ะ คือลืมไปเลยนะคะ ที่เราต้องนั่งเครื่องไปทานที่อื่น ตั้งแต่คำแรกที่ตักแล้วก็ซดน้ำซุปเข้าไป เป็นคนไม่ได้ชื่นชอบอาหารจีนอะไรมากมาย แต่เมื่อได้ทานน้ำซุปของไข่ของไก่ตุ๋นบอกเลยว่ารสชาติเกินเกินคำบรรยายเกินความคาดหมายแล้วมันอยู่ในตรงนี้เลยอ่ะมันจะมันจะลึกไว้เลย แล้วก็เลยเชิญชวนให้คนที่นั่งในโต๊ะรีบ อ่าซดน้ำไก่ตุ๋นด่วน เพราะว่าอยากให้ทุกคนลืมต่างชาติไปเลย แล้วก็หันมาดื่มทานน้ำซุปของเฮือนภูคำเลยค่ะนะคะ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวเลยว่า มันอร่อยจริง ๆ เกินความคาดหมายจริง ๆ ค่ะ
ค่ะ พี่ชอบเมนูอะไรที่สุด
อ๋อ
คุณแดสค่ะ
จริงๆแล้วก็กินน้ำพริกมาทั่วโลกแล้วนะ ไม่มีน้ำพริกที่ไหนอร่อยเท่ากับน้ำพริกไข่ปูจานนี้เหมือนหมอกี้ที่ที่ชอบอร่อยจริงๆ
ค่ะ
ประทับใจกลิ่นมันหอมแบบได้ได้กลิ่นปูนาเลยล่ะ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นได้เลย
ค่ะ
อ่ะคุณโจ้ชอบเมนูอะไรที่สุดนะคุณโจ้
คุณโจโจ้ค่ะ
อ่าถ้าเป็นโจ้นะคะสำหรับโจ้ชอบเมนูแรกเลยค่ะที่มีดอกบัวนะคะมีกลีบดอกบัวแล้วก็คือเชฟก็ได้แนะนำว่าให้ทานตรงเกสรดอกบัวไปด้วยนะคะเพราะว่าเป็นยาพอลองทานแล้วตอนแรกนึกว่าจะขมแต่ว่าอร่อยมากค่ะยิ่งราดด้วยตัวน้ำกะทิของที่นี่นะคะเป็น signature เลยบอกเลยว่าเมี่ยงที่เป็นดอกบัวเนี่ยค่ะโจ้ประทับใจมากสุดๆเลยค่ะ
งามคนนี้
ค่ะของพวกกันก็จะประทับใจในเรื่องของข้าวนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดว่ากับข้าวอร่อยแล้ว คือข้าวก็ต้องเป็นตัวชูโรงของกับข้าวเหมือนกันค่ะ ประทับใจมากค่ะ
สาวสวยคนนี้ล่ะลูก
ก็สำหรับแนนนะคะ ถ้าตัวที่ถูกใจที่สุดก็จะเป็นตัวหลามไก่เหมือนกันค่ะ เป็นเหมือนพี่วีนาเลย เพราะว่ารู้สึกได้ถึงการใส่ใจในการที่สกัดน้ำซุปออกมานะคะ ให้รสชาติได้เข้มข้น ถึงแม้ว่าหน้าตาของเขาเนี่ยเราดูเหมือนไก่ต้มธรรมดา แต่เวลาชิมออกไปแล้วมันรู้สึกได้เลยว่า มีความแบบ